สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ ย่ามาแล้ว ย่าเอาผักอะไรมาให้ปลูกนะคะ เดี๋ยวไปดูนะคะ โอ้ยคุณย่าได้ยังมาให้นะคะ <laughs> เอาผักมาให้ลุงเสือปลูก
เออ
ฮอตไทยแล้ว
ไม่กินแล้วเป็นดอกแล้วหมดจาก
<laughs>
ป้าได้ปลูกเป็นดอกเลย
โอ้ยกันแนวเขาตอนเนาะ
แม่พระเจ้าตอนเนาะ
อืม
ป้ามันคืออันนี้ก็เป็นหมาก
อืม มาจากนาโอ้ จักรยานคู่ใจนะ อืมโอ้พระเจ้าเฮ็ดมาจังสันเลย
เอาไปผุลับประทามหมด คืออยากเอาปลูกกับปลูก
อีหยัง
เวลาว่าพื้นมุนนั่นละมาล็อกมุนนั่นละไผตูอีตีอีหยังกระดาษกระปลูกไว้ใกล้ๆก้นตัวเนาะ
อืม ผักอีตู้ก็สิปลูกเลาะนี่แหละ
เออ
ใกล้ๆโอ่งน้ำนี่แหละ
ก็ลกมาให้ พื้นน่ะมักที่ดาที่ดอก มันบ่ได้ต้นสูงเลยล่ะคิดว่า
อืมโอ้นี่มะเขือ
เออ
เจ้าจะไปจกต้นไปหุ่น
เอาไปใส่เอาไว้นี่ละเออมึงปลูกแล้วมึงจังเอาไปพุ่นอีกไปปลูกพุ่นอีกนะมันห่างมัน
ธิดา
อืม
อันนั้น มักที่ดานี่ใครสิไปปลูกที่เนาะมาเพื่อล่ะ
โอ้ย ปลูกใหม่มันต้องได้รดน้ำดู
เอาหอมนี่
เออมึงเอาบ่ ดีเบี้ยไปตู้ก็ลบมาให้โอ้ยเอาออกจาก
โอ้ยผักอีตูพุ่นนะงามคัก
มันงามแล้ว
โอ้ย
ฮะละก็เอามาเพื่อไปปลูกไว้
งามงามงาม
เออมันเนี่ยมันเจ้าโตแบบว่า มันเป็นไว้อยู่ที่ม่วงเนาะ ตอหยังก็หองเอาเบิดโลด
มัน มันหักกะออกหากเนาะ
กระปลูกน้ำมันนี่แหละมะเขือมะแขกถ้ามันเหลือก็เอาไปปลูกไว้ปุ่น ครับปลูก จุ่มไว้
โอ้ตายหมด
เออ
จะตายหมดเนาะ
ไปขายกับไปกินดาวตัว จางอัน ขาย
<laughs>
ปลูกเพื่อกินนี่แหละ
มีแต่แนวขายติ
อันทักอันหอมปลอมอยู่ที่ไหนบุญ
คุณแม่มาบ่
จ้ะหลากอะไรบ่ได้อันนี้แต่ว่าไฟเสียแต่ว่าประตูแล้วออก
เฮ็ดได้ก็คือว่าเฮ็ด
อืม
ให้หลาโทร
ไปซะ
หมอเสียเอออันจุ่มไว้สั่นแล้วไม่ได้กินไว้ เอาอันขยายออกจังสีเลยทั้งงาม หอมแบบนี้ มันงามยอดเยี่ยม
หอมนี่บ่
เอาปุ๋ยเกลือปุ๋ยอันยูเรียไปหว่านใส่คนเรามันมันเปื่อยมันตายเลย
อืม
อันนี้นำกินไปยกดอกทิมลงโลด
มันก็บ่
อันนี้ก็เอาไว้นี่ละ
มันก็หดบ่ได้แหละเนาะ
จังสิมาปลูกดอกคำว่าอันนั้นเอาไปปลูก มันยังหนัก
โอ้เบี้ยมักพริกเออมักพริก
นี่ดีเบี้ยมะเขืออันนี้ มันมาจากนั้นหน่อย อันนี้มันพริกคือกัน
อืม
โอ้ จัดวิ่งกับปากเมื่อย
เออ อันนี้มักพริก
โอ้ หายสิ่งนี้
เมื่อย เมื่อยเจ้าก็อยู่
ใครอยู่ดอกได้เงินอยู่
รักแล้ว
ขายมาเขาก็จะเอาให้ตัวเออเดี๋ยวกินไว้นี่
อันน่ะอันนี้ก็ได้ ผู้ถอนออก
อืมไว้นี่ละ
นะให้มันใหญ่
เมื่อยก็บ่ต้องปลูกละ เดี๋ยวข้อยสิหาเน็บนำมื้อนี้ละมักพริกก็ได้
จังหวะหันแรกคือ
เอาไปไว้พุ่นมันต้องได้ดุไปรดน้ำเด้คันซั้นมันตายแล้วยามนี้บ่คือยามฝนแล้ว
หด
ดูเลย
หดแล้ว
มันน่ะบ่ค่อยจะมีเวลาไปดุติล่ะ
น้ำก็ได้ให้เต็มโอ่ง
โอ้ยเต็มโอ่งก็ใส่สายยางก็บ่ไหลคือเก่า
อันนี้เอามาใส่
พริก
แต่พุ่นแล
ไทยบ้านนอกก็แล้วแย่มาแต่ปุ่นแหล้วมาอิ่มก็เงาเงาอยู่แหล้วเขาก็มา
มาแล้วมันบ่มีน้ำมันแค่สิงาม
ปลูก อืม วันนี้ก็ดกบาด
เออ ปลูกแล้วก็
อันนี้
รดน้ำมัน
อัน
อืม
อืม
เขาก็บ่ได้ตักปลูกน้ำเดินเนาะ
อันหยัง
แท็กซี่ว่ะ
เฮ็ดนานน้อยๆว่านพอได้กินนำมื้อนี้แหล้ว และนำดินลงใหม่ๆ
แล้วนำนั่นคนปลูกเจ้า
เออ แต่เออปลูกได้อยู่แหล้วโอ้ยข้อยขุดดินบ่ไหวดอกข้อยเมื่อย พูดนะ <laughs> เมื่อยเมื่อยหลายนะคะย่างก็สิล้มแล้วนะคะย่าโอ้ยบ่ยอมพักผ่อนนะคะ ฮะไป
บ่บ่
ไปหดสวน อืม ไปแบ่งไว้แหน่จักหน่อย มัน สิเบิดแล้ว
เอาไฟเขาไปใส่
ก็ไฟนี่เด้เอาไปจุดไฟ
ข้าวออกคือแล้วมันย้อนออก
อืม
พัก มันว่ามาขาย
อืม
พัก
ได้วางไว้อันนี้ละเบเออวางไว้โต๊ะนั่นละ
มาเฮ็ดพักเฮ็ดหยัง
เออ โอ้ยผักชี ผักหอมป้อมนะ
ผักหอมป้อมนี่แหละอุ้ยบัดนี้ผักอันนั้นสิเอาอยู่บ่
มีเบิดซุอย่างนะ ผักหยัง
ผักอัน อิหยัง ผักอันใส่ต้มใส่แกงนะ
ผู้ชาย
เออ
เออ อันนั้นล่ะข้อยว่าสิไปซื้อนำยายเหี่ยวมาปลูก
อุ้ยอันญาเทวดา
บ่
งามก็งามบ่
มันสิงามยามมันหวานดีมันพอดีแปะ
<laughs>
เอามาแปะ
เออข้อยสิเอาเอามาแปะอยู่
เออ
ซับซับแปะน้ำคิดมันได้
จะบอกจะว่ากูบอกมันแปะอยู่หั่น
มันได้กินโดนเด้ผักอันนี้บ่ตายง่ายเด้
เออเอามากินตางผัก
อืม เฮาปลูกแล้วเฮาเด็ดใบมันกินบ่ต้องรกนะมันได้โดน อืม ว่าสิ ข้อยว่าว่าสิไปซื้อนำแม่ยายเหี่ยวมาปลูกอยู่ ไปแล้วนะคะ <laughs> วันนี้ อ่าวันนี้ไปเอาของมาฝากอีกแล้วรอบสองนะคะย่านะ อ่า ต้นไม้เนาะที่ของลุงพลป้าสากับลุงเสือก็ไปรดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ย่าก็เหนื่อยนะคะ ไหนจะไปรดทางนู้นเนาะรดผักกับป้าอ่อนนะคะ ก็เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวป้าสาก็จะไปรดอีกนะคะสี่ห้าวันนะคะรดทีหนึ่ง เพราะว่ามัน มันก็ชุ่มอยู่นานอยู่นะคะ เพราะว่าป้าสารดเยอะอยู่นะคะ ต้นละคุดำนะคะ คุใหญ่ๆเลยนะคะป้าสาหดมานี่นะคะ ก็ เปียกนะก็อยู่ได้หลายวันนะคะ ได้จักรยานคู่ใจนะไม่ต้องง้อปู่แล้วนะคะ <laughs> เมื่อยเนาะ ทุกวันนะคะย่าเนาะไม่ได้มีเวลาพักผ่อนเลยนะคะค่ำมาก็เมื่อยเอเล่นะคะ เพราะว่ากลางวันก็แดดร้อนนะคะ อ่าไม่ไม่ไปช่วยก็สงสารนะคะป้าออนก็ทำคนเดียวนะคะ รถนะคะ เพราะว่าผักเยอะนะคะ รถเบิดมือเนาะพี่น้อง ก็ก็เอานะคะ ผักอีตูนะคะ ขุดปลูกยังอ่ะนะ
หวาน
ใส่ผักหวาน
แยกแยก ไก่ต้น จัง
โอ้ยผักหวาน
จังเด็ดเด็ดง่าย
คือมาปลูกเลาะไก่หลังคาเฮือนแถวบ้าน
ง่ายเป็นหยัง ท่วมหัวดอก
เออ
มันท่วม งานลง
ต้นใหญ่เด้อเพียงเฮือนนั่น
โอ้ยบ่ให้มันขึ้นเดียว ซ้ำนี้มันก็ตัดยอดมันแตก
เฮ้ยเบี้ยผักหวานจะมาปลูกโหลนๆค่ะต้องปลูกไก่กับต้นไม้ปลูกใส่กับต้นไม้
นี่เด้ต้นไม้
ต้นอีหยัง
ต้นลำไย
โอ้ยลำไยเม็ดว่าแม่
เอาปลูกเป็นโฮมเป็นที่เลี้ยงพี่เนาะ
ว้าว อือ มาปลูกใส่กับกกอันนี้ก็บ่ปลูก กกมัก อันนี้ไหม นี่ นี่ อย่าไปเอาเถอะอันต้นอันนั้นมันต้นปลูกหกซื่อๆแล้วมันบ่ได้เป็นเออ หมักลำไยเม็ดนะ
บอกมาก
อ้าว เบี้ยผักหวานนะมันจะอยู่ห่มเนาะพี่น้องถ้าปลูกเดียวๆมันไม่ค่อยเป็นนะคะ ผักหวาน บ่ได้เนาะบ่ได้ขอนำลุงพลนั่นผักหวานพุ่มเพิ่นมันจังบ่สูง มันจะต้นซ้ำนี่มันก็อยากแตกนะคะ
โอ้ยญี่ปุ่นก็ ไปดูดูไปนั่นบ่
อืมก็แม่นอยู่
ไปดูไปอัน หดก็แห้ง คักแล้ว
เดี๋ยวจะจิ้มจิ้มปลูกผักอีตูนะคะพี่น้องคำแล้วเนาะ จิ้มปลูกน้ำมูนี่แหละผักอีตูมันบ่ต้นใหญ่นะคะ มองนั้นบ่ทันได้ปลูกหยังเลยเนาะค่ะก็เอาใหม่ลง ป้าสาก็เผาขยะนะคะ ตอนเย็นๆเนาะ มันไม่มีลมเราก็เผาได้นะคะ เพราะว่าใกล้สวนยางเราจะกลางวันเผาไม่ได้นะคะ ลมเนาะกลัวจะปลิวเข้าสวนยางข้าเจ้านะคะพี่น้อง บ่ได้เด้ค่ะ เข้าสวนยางนี่เรียบร้อยเลยนะคะ นะคะย่าก็แวะเอามาให้เนาะเป็น ผักอีตูนะคะ กับหมักพริกนะคะหมักพริก เบี้ยหมักพริกนะคะ เดี๋ยวก็จิ้มปลูกนะใกล้ๆนะเลาะใกล้ๆนี่แหละพอได้กินนะคะ ก็ปลูกต้นไม้ใหญ่สับไปด้วยนะ ปลูกต้นไม้ใหญ่ต้นไม้น้อยสับกันไปนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะค่ะย่าก็แวะมาส่งก็ไปแล้วนะคะ <laughs> เมื่อยเมื่อยหลายนะคะ ย่านะคะเป็นตาลิโตนนะคะ บ่ได้อยู่ได้เศร้านะคะเนาะก็ต้อง เฮ็ดซอยลูกนะคะเนาะ บ่เฮ็ดซอยกะลิโตนจักสิเฮ็ดจังใดนะคะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงเสือป้าสาชาแนลนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ